สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกันอีกเช่นเคยกับที่นี่ เค พี รถบรรทุกศรีราชา อาณาจักรรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออก ตอนนี้ปุ๊กอยู่ที่นี่เลยค่ะ ดงของเครนนะคะเพราะว่าที่เต็นท์ เค พี ของเรารถเครนเยอะมาก ด้านซ้ายมือนะคะจะเป็น Isuzu Deca เครนนะคะ ตัวนี้เป็น เอฟ วี เอ็ม สองสามศูนย์ นะคะ เป็นเครนขยุ่มเป็นกระบะยกสูงเหมาะสำหรับการบรรทุกเหล็ก หรือทำธุรกิจรีไซเคิลตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอน อยู่ที่นี่ของเรามีรถให้เลือกสรรเยอะแยะมากมาย ในส่วนของด้านขวามือนะคะ จะเป็นฮีโน่ตัวนี้จะเป็น สิบ ล้อเครน ห้า ตัน เป็นเครนยูนิคคันนี้เราตกแต่งให้ออกมาแบบสวยหรูเลย โดยการใช้ตัวนี้เลยค่ะ เพิ่มโครเมียมให้นะคะ และกระจังหน้าโครเมียมให้ แล้วก็ตกแต่งดีไซน์สเกิร์ตให้นิดหน่อย ไม่ได้เลิศหรูอะไรมาก แต่ดูหล่อดูแพงกันไปเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของกระบะของเครนจะยาวอยู่ที่หกเมตรห้าสิบถึงเจ็ดเมตรห้าสิบของแต่ละคันแล้วแต่สเปค ถัดมาคันนี้ก็จะเป็น Isuzu Deca ตัวนี้จะเป็น สิบ ล้อติดเครนเหมือนกันเครน ห้า ตันยูนิคเป็นรุ่น วี ห้าร้อย นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าลูกค้าอยากได้เครนรุ่นไหนแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรหรือกี่ตันนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้ ไม่ได้มีแค่ สาม คันนี้เท่านั้นนะคะ ในด้านหลังของเรานะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็น สิบ ล้อเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ Isuzu Deca ตัวนี้ก็เป็น สิบ ล้อเหมือนกัน เรามาดูออปชั่นของ เค พี นะคะว่าเขาทำอะไรให้บ้าง ในส่วนของยางคู่หน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่ เราเปลี่ยนให้ไปเลยค่ะ คันนี้ได้ยางใหม่ สิบ เส้นนะคะ ทุกคน อันนี้ยางคู่หน้ายังกิ๊กขนาดนี้แล้วนะคะ มาดูยางคู่หลังกันบ้าง ในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เราเปลี่ยนให้ใหม่ สอง ลูกนะคะ เปลี่ยนให้ใหม่เลยลูกค้าก็คือพร้อมใช้งานแน่นอน ยางทั้งหมด สิบ เส้นเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ นี่ดูดอกยางก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นยางใหม่หมดเลย และมันไม่ได้มีแค่ Isuzu อย่างเดียวนะคะ จะบอกว่า Hino Victor คันใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คันนี้ก็กิ๊กเหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็น สิบ ล้อ แต่พิเศษก็คือตัวนี้จะเป็นเครน สิบ ตัน เป็นเครนป้ายแดง สิบ ตันเลย ตัวนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความเก๋ไก๋สไลเดอร์ ตัดกับสีเขียวนั่นก็คือโครเมียมด้านข้าง แล้วก็ชายล่างนะคะ และนี่เลยค่ะ ล้อนะคะ ยางใหม่หล่อๆล้อก็ต้องเท่ไปอีกแบบนึง มีแค่คันนี้คันเดียว หรืออยากได้สัก ยี่สิบสามสิบ คันสั่งเข้ามาได้ หรืออยากได้ สิบสอง ล้อ มีไหมมีนะ สิบสอง ล้อก็มี ด้านหลังของเขาจะเป็นโทนสีเขียวตัดขาวนะคะ ไฟนะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบกลมจะเป็นตัวใหม่เลย ถ้าใครได้เป็นเจ้าของนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นโทนสีขาวแดง น้ำเงินขาว น้ำเงินแดง เขียวแดงนะ สามารถสั่งได้นะคะ เราทำให้ตามสเปคลูกค้า ถัดมาด้านซ้ายของเรา ตัวนี้เป็นน้องเล็ก เป็นน้องเล็ก เป็น สิบ ล้อเหมือนกันค่ะ เป็นฮีโน่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่ราคาเบาที่สุดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลย เพราะว่าลูกค้าหาราคาเบาๆแบบนี้เยอะมาก แล้วก็ในส่วนของกระบะตัวนี้ความยาวของกระบะจะอยู่ที่หกเมตรห้าสิบ แต่ละคันความยาวของสเปคกระบะจะไม่เท่ากัน อยู่ที่ความต้องการของลูกค้า ยางของเราเปลี่ยนให้ใหม่ทุกเส้นนะคะ ทุกคนดูสิ รถ เค พี ได้ยางใหม่ทุกเส้นนะคะ พูดแล้วจะหาว่าคุย เราแถมให้เลยฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่าย เราใส่ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังให้เป็นชุดใหม่เลยนะคะ นี่หล่อๆแบบนี้เลย ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าวิกเตอร์ที่เป็นสูตรดั้งเดิม และนี่ค่ะ ปีใหม่ล่าสุดเลยนะคะ เป็นฮีโน่วิกเตอร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คันนี้เครน ห้า ตัน ใหม่แค่หลักหมื่นต้นๆเองนะคะทุกคน เครนตัวนี้แทบจะยังไม่ได้ใช้งาน เพราะว่ายังใหม่และหล่ออยู่เลยค่ะ กระบอกใหญ่และยาวด้วยนะคะทุกคน ตัวนี้จะเป็นออปชั่นของปีล่าสุดเป็นตัวพิเศษสำหรับปีใหม่ๆอ่ะเครนก็จะบังคับง่ายนิดนึงนะคะ แล้วก็กระบะคันนี้จะอยู่ที่ประมาณหกเมตรห้าสิบแต่เป็น สิบ ล้อ เหมาะสำหรับงานบรรทุก และออกแบบมาเพื่อขนได้ทุกอย่างแน่นอน แข็งแรงและทนทานแน่นอนค่ะสำหรับใครที่สนใจอยากได้เครน ติดต่อเข้ามาที่เพจ เค พี รถบรรทุก หรือ inbox ทักแชทกันเข้ามาสอบถามได้ ในส่วนของราคาและยอดจัดปรึกษาได้เป็นเคส by เคสกันเลยทีเดียว ถ้าลูกค้าอยากได้สเปคที่ลูกค้าต้องการ สั่งทำได้ไหมได้ค่ะ อยากได้เครน สิบ ตัน ห้า ตัน ยี่สิบ ตัน สิบสอง ล้อ ยี่สิบ ล้อ เราสามารถออกแบบแล้วก็ดีไซน์ให้ลูกค้าได้หมด ขอแค่ลูกค้าแจ้งมา และโปรโมชั่นสุดพิเศษของ เค พี นะคะ ยังไม่หมดกับโปรโมชั่นฟรี สี่ เด้ง ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอน ฟรีประกอบการ และฟรี จี พี เอส สำหรับ สิบ ล้อ เราก็ยังมีให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันอยู่นะคะ อย่าลืมนะคะเพจ เค พี รถบรรทุกศรีราชา คุณภาพเหนือราคาและเป็นอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย